สวัสดีค่ะ เอาใจวัยรุ่นกันนิดนึงนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะ จัดให้แล้วนะคะ มาเท่าไหร่ก็คือต้องหาต้องรีบให้ลูกค้าเลยนะคะสำหรับคันนี้เลยนะคะจะส่งลงแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็น ISUZU D-MAX All New Blue Power นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะคะ แล้วก็เป็นตัว S ด้วยนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ค่ะลูกค้า ใครที่กำลังมองหาอยู่วันนี้จัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ลูกค้าไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนอยู่นะคะ ลูกค้ากระจังหน้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าจะยังเป็นตัวนี้อยู่ สีเทา เงาเงานะลูกค้าสีเทาเงาเงานะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างค่ะ ลูกค้าจะได้แม็กยางไปครบชุดพร้อมใช้งานเลยนะคะ สภาพคือสวยมากๆเลยนะคะ เอาไปลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ยางเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะคุณพี่เอาไปใช้งานกันแบบยาวๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Space Cab นะคะ ลูกค้าตัวเตี้ยบอกได้เลยว่าทรงสวยมากๆเลยนะคะ ใครที่ชอบ D-Max อยู่แล้วเนี่ยได้ทรงนี้ไปถือว่าคุ้มแล้วนะคะ ลูกค้าในส่วนของด้านหลังนะคะแม็กไลเนอร์ยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนด้านหลังคันนี้นะคะ สภาพสวยลูกค้า พร้อมใช้งานมากๆ ใช้งานมาน้อยมากลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังมือจับประตูก็จะเป็นสีดำนะคะ ลูกค้า สภาพสวยมากลูกค้าตัว S นะคะ เป็นตัวที่ใช้กันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็หายากด้วยนะลูกค้า เป็นไงคะภายนอกว่าสวยแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของด้านในนะคะว่า Isuzu ตัวนี้นะคะ D-Max ตัวนี้มีออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ ในส่วนของคันนี้เป็นตัว S เริ่มต้นนะคะ ลูกค้าออปชันที่เขาให้มานะ เป็นออปชันที่ใช้งานได้จริงนะคะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
แล้วก็ในส่วนของเลขไมล์เดี๋ยวให้ดูกันเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่าใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะคะ มีตัววัดบูทมาให้หนึ่งจุดนะคะ หัวเกียร์คันนี้นะคะ ได้เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยนะคะ คอนโซลกลางนะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี คันนี้รองรับมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เครื่องเล่นความบันเทิงนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้าด้านในสภาพคือสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เบาะค่ะลูกค้าตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะผ้าที่สภาพยังสวยอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของแคปนะคะ เดี๋ยวจำจะพาไปชมเลย ในส่วนของแคปนะคะ ลูกค้าเปิดได้ เก้าสิบ องศาเลยนะคะ ขึ้นลงสะดวกมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นที่นั่งจะเป็นหนังนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยสภาพคันนี้สวยครบจบในคันเดียวลูกค้าเอาไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะ ว่าน้องเนี่ยจะส่งลงแม็กมาแล้วเรียบร้อยห้องเครื่องเดิมหรือเปล่าน้องจำให้ชมกันแบบชัดๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ ในส่วนห้องเครื่องนะคะ ให้ดูที่ฝากระโปรงก่อนเลยนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะ ในส่วนน็อตแล้วก็แผ่นกันความร้อนยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้ห้องเครื่องสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะ ในส่วนของราคาคันนี้นะคะ ลูกค้า ISUZU D-MAX All New BluePower SpaceCab นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยนะว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ทั้งจัดส่งลงแม็กเปลี่ยนท่อให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะ หรือถ้าใครนะคะ ลูกค้าไม่สะดวกมาดูหน้าร้านนะคะของเรามีทั้งหมด ห้า เพจนะคะ จะมีเพจเพชรบุรีนะคะ แล้วก็เพจสำนักงานใหญ่นะคะ แล้วก็เพจชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ ลูกค้า แล้วก็ของเรามีทั้งหมด สี่ สาขานะคะสำนักงานใหญ่จะอยู่ที่เพชรบุรีนะคะชะอำหัวหิน แล้วก็ราชบุรีนะคะ ตอนนี้น้องจอดอยู่ที่สาขาราชบุรีนะคะ ต้องรีบเข้ามาดูแล้วนะคะสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้า ISUZU D-MAX คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ